คุณรู้หรือไม่ ในปัจจุบันมีคนตายเพราะบุหรี่เท่าไหร่ จากสถิติพบว่าประเทศไทยเกิดปรากฏการณ์สูงมากขึ้นแบบมาแรงแซงทางโค้งเลยค่ะ โดยคนไทยตายเพราะบุหรี่ปีละ ห้าหมื่นเจ็ดร้อยสิบ คน เฉลี่ยวันละ หนึ่งร้อยสามสิบแปด คน ชั่วโมงละ ห้าจุดเจ็ด คน และจากผลการสำรวจตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมา ปรากฏว่าจำนวนคนไทยที่สูบบุหรี่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นถึง สิบสาม ล้านคน ซึ่งเป็นที่น่าตกใจมากที่มีคนหันมาสูบบุหรี่กันเยอะขึ้น ทั้งๆที่บุหรี่มีโทษมากมาย เป็นสาเหตุให้เกิดโรคต่างๆ ดังนี้ มะเร็งปอด ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สมองขาดเลือด สี่เปอร์เซ็นต์ หัวใจขาดเลือด ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถุงลมโป่งพอง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มะเร็งชนิดอื่นๆอีก แปดเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังพบว่ามีสารหลายชนิดในส่วนประกอบของบุหรี่ที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ได้แก่ สารทาร์หรือน้ำมันดิบ เป็นสารก่อมะเร็งโดยสารที่เรียกว่าเบนโซไพรีน สารนี้ก่อการระคายเคืองเรื้อรัง ทำให้มีอาการไอ ถุงลมโป่งพอง สารกัมมันตรังสี ทำให้เกิดการระคายเคืองเรื้อรัง เป็นสาเหตุของโรคมะเร็งอีกส่วนหนึ่ง ยาฆ่าแมลงและยาฆ่าวัชพืช แม้บุหรี่จะมีไส้กรองด้านท้ายบุหรี่ แต่ก็ไม่สามารถกรองสารพิษเหล่านี้ได้ ในทางตรงกันข้าม จะทำให้เข้าสู่ถุงลมส่วนปลายได้ง่ายและเร็วขึ้น เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว คุณยังจะสูบบุหรี่อีกเหรอ บุหรี่ คือยาเสพติด เลิกบุหรี่โทร หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ ด้วยความปรารถนาดีจากวิทยาลัยนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต